โอ้ยเลนบนนะครับมีการเอาแวนไปเก็บทาง เอลสูนะครับสกอร์ตอนนี้ครับสีฟ้า11แล้วก็สีแดง13นะครับ สีฟ้านะครับได้1มังกรครับไอ้รับปาดไปครับเฮ้า เดินสุ่ม4สุ่ม5นาคอสสับซักขาพุ่มเลยครับเราหลานก็เดินเหมือนติดคือครับเป็นการเช็คนะว่าเฮ้ยหลังติดผนังเหมือนนักมวยนะครับสามกลสมัครเล่นนะฮะ โอ้โหนี้มันแล้วยังไงอุ้ยนาคอสโดนซัดเข้าไป ต้องโดดออกมาก่อนเลยครับทาง แบทแมน เอาละฮะ สวัสดีทุกท่านด้วยใครชื่นชอบฝากกดติดตามหน่อยนะครับ
Blue team tower has been destroyed.
อ้าวป้อมเลนบนถือว่าของฝั่งทีมสีฟ้านะถือว่าโดนพังทลายไปแล้วนะฮะ แล้ว เกมอยู่ที่เลนกลางแล้วอุ้ย ยูเอะนะครับ โป๊ไปหนึ่งทีครับลิงคาที่เลยฮะ โอ้โหมันจริงๆนะครับเกมนี้นะครับแล้วเอลสูยิงสวนลงมาโดนล้านนะครับแล้วโป๊ไปหนึ่งทีไม่โดนอะไรมากฮะ โอ้พยายามโป๊กแล้ว